สาเหตุที่ไม่แน่ไม่นอนหมายถึงว่า หากเขายึดสาเหตุเหล่านี้แล้วเชื่อว่าสิ่งที่เขากระทำเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เกิดความหลงรัก เพื่อที่จะให้เกิดความหลงรัก แล้วเขาเชื่อว่าเบื้องหลังสาเหตุเหล่านี้ การที่เขาแต่งตัวแบบสวย สวยจากหัวจนกระทั่ง ถึงเท้า ทำให้คนสะดุด และมองว่าสาเหตุเหล่านี้มันคือสาเหตุ พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาเชื่อเขายึดสาเหตุว่ามันมีผลทำให้ บุคคลนั้นหลงรัก และเบื้องหลังสาเหตุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง เชื่อ การเชื่อเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นการตั้งภาคีเล็ก การที่เรากระทำสิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุพี่น้องเราอย่าได้คาดหวังกับสาเหตุ ให้เรานั้นนำหัวใจของเราเนี่ยยึดติดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่มองว่าสาเหตุในการแต่งตัวของเราในการกระชาก สายตาของผู้ชายเนี่ย มันคือ อำนาจที่มาจากสาเหตุบางครั้งมันคือธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์ทุกคนพี่น้องเมื่อเห็น ผู้หญิงเนี่ยแน่นอนซะเหลือเกิน สะดุดตา แต่เราเนี่ยอย่าเชื่อหัวปักหัวปั๊มว่าการที่เราทำสาเหตุมันจะได้ผล มันจะได้ผลเสมอไป บางสาเหตุที่ไม่แน่ไม่นอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบางสาเหตุนะ ที่เป็นการใช้วัตถุมงคลอย่างหนึ่งหรือว่าสมุนไพร อย่างหนึ่ง หรือว่าวัตถุต่างๆที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยได้ เขาไปยึดสาเหตุเหล่านั้นแต่สาเหตุเหล่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงทำให้สาเหตุเหล่านั้นเป็นสาเหตุจริง บางครั้งอาจจะเป็นการตั้งภาคีเล็กก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราแต่งตัวพี่น้องการแต่งตัวของเราการทำให้เรานั้นมีความสวยงามเนี่ยแน่นอนซะเหลือเกินสาเหตุเหล่านี้คือสาเหตุที่สามารถที่จะจับต้องได้ แต่งหน้าแต่งตาให้สวยใส่ นู่นนี่นั่นให้สวยทำให้สามีนั้นเกิดความหลงรัก สาเหตุเหล่านี้มันคือสาเหตุธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างให้ผู้หญิงเนี่ยอนุญาตในการแต่งตัวในการแต่งหน้าแต่งตาได้ ในการใส่เครื่องหอมเฉพาะในบ้านได้อย่าออกจากบ้าน สาเหตุเหล่านี้ มันก็คือสาเหตุที่แท้จริงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ถึงขั้นเป็นการตั้งภาคีเล็ก ถ้าหากว่ามันเป็นเขาเรียกว่าสาเหตุฮะกีกียะห์ อันอัสบาบุนฮะกีกียะห์การแต่งตัวเนี่ยมันเป็นอัสบาบุนฮะกีกียะห์แต่ถ้าหากว่าเขาไปใช้สมุนไพรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่